สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากที่ทาง Hyundai Hillstate สามารถเอาชนะ GS Caltex ไปได้ 3-2 เซตนะคะ ก็มีแฟนวอลเลย์บอลพูดถึงเกมการแข่งขันในนัดนี้เยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนวอลเลย์บอลของทางเกาหลีใต้ สื่อเกาหลีใต้ หรือแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยรวมไปถึงทางฝั่งอินโดนีเซียด้วยนะคะทุกคนในช่วงนี้เนี่ยวอลเลย์บอลโคโววิลีเกาหลีใต้ถือว่าได้รับความนิยมมากๆทางฝั่งอินโดนีเซียด้วยนะคะ ดังนั้นแฟนวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซียเนี่ยก็เข้ามารับชมกันเยอะเลยนะคะ ทั้งชื่นชมนักกีฬาชาวไทย ชื่นชมนักกีฬาของเกาหลีเองนะคะ แล้วก็รวมไปถึงระบบทีมต่างๆ ที่ทางโคโววิลีเขาได้จัดทำขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากจบการแข่งขันสุดเดือดสุดมันระหว่าง Hyundai Hillstate กับ GS Caltex นะคะ ก็เป็นทาง Hyundai ที่สามารถเอาชนะไปได้ 3-2 เซตค่ะ สกอร์ก็คือ 30-28 21-25 25-16 17-25 และเซตสุดท้าย 19-17 ค่ะ ในเกมการแข่งขันครั้งนี้ยางไฮโยจินทำไปทั้งหมด 25 แต้ม คว้ารางวัล MVP มาครองค่ะ และตอนนี้นะคะ Hyundai Hillstate ก็มีคะแนนทิ้งห่างฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ถึง 5 คะแนนด้วยกันค่ะ แล้วก็ถือว่าการชนะ GS Caltex ในครั้งนี้เป็นชัยชนะติดต่อกันครั้งที่ 4 แล้วนะคะ ถือว่าทีม Hyundai Hillstate เนี่ยเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวค่ะเกมการแข่งขันนะคะในช่วงเซตที่ 2 น้องสองวิภาวีสีทองผู้เล่นจากประเทศไทยได้รับอาการบาดเจ็บที่ขาค่ะ ถึงกับต้องเดินกระเพกออกมาจากสนามแข่งขันเลยนะคะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ต่างคอมเมนต์เป็นห่วงกันมากมาย รวมไปถึงชาวเกาหลีที่เป็นแฟนคลับของน้องสองเองเนี่ยก็ต่างส่งแรงเชียร์ส่งกำลังใจมาให้น้องสองกันเยอะมากๆนะ แต่ว่าอาการบาดเจ็บนั้นโชคดีค่ะที่ไม่ได้รุนแรงมาก พอเข้าสู่เซตที่ 4 น้องสองก็สามารถกลับมาลงเล่นอีกครั้ง มาช่วยทีมอีกครั้ง แต่พอน้องสองลงมาในเซตที่ 4 นะคะ ก็จะมีจังหวะพลาดค่อนข้างบ่อยค่ะ คือตีไปแล้วก็ติดบล็อกนะคะ GS Caltex เขาบล็อกได้ดีมากๆ แต่อย่างไรก็ตามน้องสองก็คือน้องสองค่ะ เมื่อแต้มไหนที่น้องพลาดนะคะ จังหวะถัดมาน้องจะสามารถทำคะแนนคืนนะคะ เอาคะแนนที่เสียของตัวเองกลับมาได้นั่นเองค่ะ เกมการแข่งขันในวันนี้น้องสองทำไปได้ทั้งหมด 11 แต้มค่ะ และที่ยิ่งไปกว่านั้นนะ น้องได้รางวัล Top Vote มาเป็นอันดับ 2 รองจากยางไฮโยจินค่ะ จบเกมการแข่งขันเนี่ยเขาจะมีการโหวตนะคะ ให้กับผู้เล่นที่ตัวเองชื่นชอบนะ ยางไฮโยจินได้เป็นอันดับ 1 ส่วนอันดับ 2 เป็น 2 วิภาวีสีทองนั่นเองนะคะ และวันนี้ต่ายจะพามาดูคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันสุดเดือดสุดมันระหว่างทีม Hyundai Hillstate กับทีม GS Caltex นะคะ แฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมาก โดยเฉพาะแฟนของทาง Hyundai เองค่ะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ นอกจากแฟนคลับที่พูดถึงน้องสองวิภาวีแล้ว เพื่อนร่วมทีมอย่างจองจียุนก็มีคอมเมนต์พูดถึงน้องสองวิภาวี อยากจะให้ย้ายสัญชาติมาเป็นสัญชาติเกาหลีอีกค่ะ และจองจียุนก็ยังพูดคำว่า I love you ให้กับสองวิภาวีด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยไปรับชมความคิดความเห็นของชาวเกาหลีใต้ว่าเขาจะมีการคิดเห็นเกี่ยวกับน้องสองวิภาวีว่าอย่างไรบ้างค่ะ โดยที่คอมเมนต์แรกนะคะ คอมเมนต์นี้เนี่ยชื่นชมน้องสองวิภาวีของเรามากนะ เขาบอกว่า 3 นักรบสำคัญของทีมฮุนได มีโมม่า ยางฮโยจิน และวิภาวีสีทอง นี่ค่ะ ชื่นชมกันแบบนี้นะคะ ถ้าต่ายเป็นน้องสองนะ ปลื้มใจมากๆเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฮุนไดมีความเป็นทีมเวิร์กมากๆ ผู้เล่นทุกคนต่างก็เต็มที่ และทุกคนยืนตำแหน่งตัวเองได้ดีเยี่ยมจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ทำงานหนัก ขอบคุณสำหรับการฝึกซ้อม ขอบคุณที่พวกเธอทำให้เรามีความสุข เขาไม่ได้เขียนชื่อทีมนะคะว่าเขาพูดถึงทีมไหน แต่ก็น่าจะเดาว่าเป็นฮุนไดฮิลสเตทอย่างแน่นอนค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ วันนี้เห็นบรรยากาศการแข่งขันแล้วสะใจมากๆ สนุกสุดมันจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ การแข่งขันในครั้งนี้ช่างเป็นเกมที่เร้าใจเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ถ้าวิภาวีผู้เล่นจากประเทศไทยไม่ได้รับบาดเจ็บ เกมการแข่งขันในครั้งนี้ไม่น่าจะไปถึง 5 เซตได้นะ โอ้โห คอมเมนต์นี้เนี่ยอวยมากๆเลยนะคะ เขาเขียนเนี่ยความหมายเขาก็คือ ถ้าวิภาวีไม่บาดเจ็บไปสักก่อนนะ อาจจะจบเกมได้เร็วกว่านี้นั่นเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันเป็นแฟนคลับของฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์แต่วันนี้เข้ามาชมการแข่งขัน และยอมรับเลยว่าทั้งสองทีมนี้เป็นสองทีมที่มีความแข็งแกร่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ได้เห็นภาพที่โค้ชคังซองฮยองดีใจ เขาก้มตัวลงไปแล้วตะโกนดังมาก เป็นภาพที่สะใจจริงๆตรงนี้ไต่เดาว่าน่าจะเป็นช่วงที่ทางฮุนไดทำแต้มได้นะคะ แล้วโค้ชแกก็ดีใจที่ได้แต้มนั้นนะ ซึ่งต่ายเองก็ไม่ได้เห็นภาพนี้นะคะ ก็อ่านมาจากคอมเมนต์นี้ค่ะทุกคน แล้วโค้ชก็ทำท่าดีใจมาก แฟนวอลเลย์บอลท่านนี้เขาเห็นแล้วเขาก็สะใจไปด้วยนั่นเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันรักผู้เล่นจากประเทศไทยคนนี้ เธอเก่งและมีอัธยาศัยดีมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เป็นไปได้ไหมถ้าวิภาวีจะเปลี่ยนสัญชาติมาเป็นสัญชาติเกาหลีใต้ โอ้โหแฟนวอลเลย์บอลท่านนี้นะคะอยากจะให้น้องสองเนี่ยย้ายมาเป็นสัญชาติเกาหลีใต้เลยค่ะทุกคนแฟนคลับน้องสองเนี่ยรักน้องสองมากเลยทีเดียวค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ การเล่นบอลเร็วของยางฮโยจินและคิมดาอินถือว่าทำได้ดีมากๆเห็นแล้วประทับใจเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ นี่คือทีมที่จะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้สินะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เกมรับของ GS Caltex ถือว่าทำได้ดีมากวันนี้แม้จะพลาดเล็กน้อยฉันก็ยังคอยให้กำลังใจคุณเสมอ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันรักและเชื่อใจในวิภาวีนี่คือคำพูดของเฮดโค้ชของเธอ ตรงนี้นะคะคอมเมนต์นี้เนี่ยเขาน่าจะไปติดตามข่าวแล้วนะคะว่าเฮดโค้ชของน้องสองวิภาวีเนี่ยได้ออกมาชื่นชมนะคะบอกว่ายังไงก็ตามในจังหวะที่วิกฤตเนี่ยโค้ชก็ยังไว้ใจที่จะให้วิภาวีลงเล่นอยู่นั่นเองค่ะมันจะมีบางช่วงที่วิภาวีเนี่ยตีไปแล้วติดบล็อกนะคะนะคือผู้เล่นของทาง GS เนี่ยเขาจับทางได้แต่โค้ชก็ไม่เปลี่ยนตัวน้องสองออกค่ะก็ยังให้น้องสองเล่นอยู่ต่อไปนะในที่สุดน้องสองก็ไม่ทำให้โค้ชผิดหวังค่ะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายก็รวบรวมความคิดความเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้มาฝากกันนะว่าแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยเขามีทั้งความรักความชื่นชมถึงกับอยากให้น้องสองเนี่ยย้ายสัญชาติมาเลยค่ะและไม่เพียงแค่แฟนคลับเท่านั้นเพื่อนร่วมทีมอย่างจองจียุนก็อยากจะให้สองวิภาวีย้ายสัญชาติมาเป็นเกาหลีใต้เหมือนกันนะคะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ